โค้ชบีครับทำไมสมัคร seller แล้วเราเชื่อมไปที่หน้าช่องเราแล้วมีตะกร้าแล้ว แต่มันไม่โชว์สินค้าขึ้นล่ะคะ อันนี้คือคำถามยอดฮิตที่โค้ชบีเจอบ่อยมากๆเลยนะครับ อธิบายเอาไว้อย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดคุณสมัครเป็นนายหน้า TikTok ใหม่ๆ ผ่านวิธีการเชื่อม seller นะครับสินค้าในหน้าจะไม่โชว์ที่หน้าช่องคุณอยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับในหน้า TikTok มือใหม่ส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดคิดว่าจะมีสินค้าโชว์ที่หน้าช่องคำตอบคือไม่มีนะครับถ้าคุณสมัครนายหน้า TikTok ด้วยการเชื่อม seller อ้าวแล้วอย่างนี้เราจะขายของได้ยังไง ฟังไว้อย่างนี้นะครับว่าคนโดยปกติบน TikTok ไม่มีใครไปซื้อของที่หน้าช่องอยู่แล้วครับ โดยปกติคนที่ซื้อของบน TikTok ซื้อของผ่าน สอง ช่องทางครับ ช่องทางแรกเลยก็คือหน้าคลิปครับเขาจะซื้อผ่านตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปตรงนั้นแหละครับ กับช่องทางที่สองครับคือการซื้อของผ่านตะกร้าหน้าไลฟ์สด เวลาคุณไถๆไปเรื่อยๆใช่ไหมครับคุณจะเห็นบางช่องเนี่ยเขาไลฟ์สดอยู่ แล้วเขาก็จะปักตะกร้าขายของนั่นแหละครับคือวิธีการที่คนส่วนใหญ่ซื้อของบน TikTok เพราะฉะนั้นนายหน้ามือใหม่ที่เพิ่งสมัครนายหน้า TikTok ผ่านวิธีการเชื่อมกับแอป seller แล้วคุณไม่มีสินค้าโชว์หน้าช่องไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นปกติธรรมดาอยู่แล้วที่มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับสิ่งที่โค้ชบีอยากให้คุณไปโฟกัสคือให้คุณไปทำคลิปทำคอนเทนต์แล้วติดตะกร้าขายแบบนายหน้าครับนี่คือช่องทางรายได้หลักที่คนใช้ในการซื้อของบน TikTok ครับและลูกศิษย์โค้ชบีหลายคนนะครับก็เกิดจากตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปนั่นแหละครับเพราะฉะนั้น key สำคัญของการเป็นนายหน้า TikTok คือทำคลิปติดตะกร้าเป็น หรือไลฟ์สดแล้วติดตะกร้าสีเหลืองเป็นในขณะที่คุณไลฟ์สดนี่แหละครับคือ key สำคัญของการสร้างรายได้จากการเป็นนายหน้า TikTok ไม่ใช่สินค้าที่โชว์หน้าช่องอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดกันนะครับถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดเชิงลึกโค้ชบีแนะนำให้คุณเริ่มต้นจากหนังสือเล่มนี้เลยครับหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่โค้ชบีเขียนเองกับมือนะครับชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนเป็นหนังสือที่สอนให้คุณเริ่มต้นมีรายได้จาก TikTok จากศูนย์เลยนะครับจนกระทั่งถึงหลักล้านต่อเดือน เริ่มต้นก็จากหนังสือเล่มนี้แหละครับสอนคุณละเอียดยิบชนิดที่เรียกว่าจับมือทำกดปุ่มตาม มีรูปให้คุณเห็นชัดเจนนะครับมีตัวเลขให้คุณเห็นและให้คุณกดตามรูปที่โค้ชบีเขียนเอาไว้ได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียกว่าจับมือทำกดปุ่มตาม ก็เลยตั้งชื่อหนังสือนี้เรียกว่าฉบับทำได้จริงไม่มโนนั่นเองครับแม้ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ใน TikTok นะครับคุณก็สามารถเริ่มต้นได้ แม้ว่าคุณจะมีผู้ติดตามเป็นศูนย์คน คุณก็สามารถเริ่มต้นได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณติดปัญหาเรื่องการสมัคร seller ติดปัญหาเรื่องตะกร้าสีเหลืองไม่โชว์หน้าคลิปคุณโค้ชบีแนะนำให้คุณเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านนะครับและไม่ใช่เฉพาะเรื่องตะกร้าสีเหลืองเท่านั้นนะครับยังสอนให้คุณต่อยอดในการหาสินค้ามาขายเอง และต่อยอดให้คุณเปิดรับนายหน้าให้คนอื่นมาดึงสินค้าของคุณไปขายได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจึงตั้งหนังสือนี้ว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok นั่นเองนะครับถ้าคุณสนใจอยากมีรายได้จาก TikTok แบบมือโปรและจริงจังเอาจริงเอาจังทดแทนเป็นรายได้ของคุณ แนะนำให้คุณเริ่มต้นจากหนังสือเล่มนี้กดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองนี้ได้เลยครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์